สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยผู้รักประชาธิปไตยและความเท่าเทียมกันนะคะ วันนี้นะคะพี่เหลืออดจริงๆนะคะพี่ก็ได้พูดไปแล้วคลิปก่อนนะคะที่อยู่บนรถที่ไปสนสว่างนะคะไปทำฟันนะคะแต่พี่ยังอารมณ์ค้างอยู่ค่ะอารมณ์พี่ค้างอยู่ค่ะพี่จะพูดยังไม่หมดนะคะไม่ใช่อารมณ์พี่ค้างกับผัวนะคะอารมณ์พี่ค้างกับพ่อแม่พี่น้องนะคะเพราะว่ายังพูดไม่หมดค่ะ พี่เหลืออดที่จะ ออกมาพูดไม่ได้นะคะเห็นความตกต่ำนะคะกับกองทัพไทยนะคะไม่ได้ไปสู้รบกับใครเลยแต่มาสู้รบกับ Lazada นะคะ มันน่าอับอายชาวโลกไหมคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ มาสู้รบกับไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเลยที่เพจของน้องนารานะคะที่เขาออก ไปโฆษณานะคะ เขาเอาไปทำคลิปแล้วก็เป็นรูป นะคะถ่ายรูปแบบเป็นภาพนิ่งนะคะ พี่ดูแล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้อง หมิ่นสถาบันสักนิดเดียวเองนะคะถึงแม้จะ ดูภาพไปแล้วพวกนายนั้นนะบอกอยากฝากถึงสถาบันนะคะพวกคุณคิดไปเองหรือเปล่าคะ นะคะ เลยบอกให้สั่งให้พวกผบ.ทบ.และก็นายตำรวจและข้าราชการ ทุกหน่วยงานรวมทั้ง รัฐมนตรีนะคะ ดิจิตอล ออกมาประกาศ ให้แบน Lazada คุณรู้ไหมคะตอนนี้นะยิ่งขายพุ่ง เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยคุณดูตกต่ำมากนะคะประเทศไทยทำไมประเทศไทยถึงดูตกต่ำมากเลยยุคของอีประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ และกองทัพที่ได้มาจาก การแต่งตั้ง ที่ไม่ได้มาจากความสามารถแต่ได้มาจากความเกาะโต๊ะและเลียแข้งเลียขาเลียพระดาก ซึ่งเป็นตัวช้างนะคะ ไอ้ผบ.ทบ.คนนี้นะคะมันไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่มันมีความสามารถเลียพระดากเลียแข้งเลียขาเกาะโต๊ะ นะอยากได้ตำแหน่ง ซื้อขายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกตำรวจตัวช้างนายทหารตัวช้างนะคะรัฐมนตรี ที่มาจาก การทำรัฐประหารของนายกทักษิณและนายกยิ่งลักษณ์นะคะ ที่เป็น ยุคของอีประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่มันทำรัฐประหารนายกยิ่งลักษณ์นะคะขโมยอำนาจของประชาชนนะคะ และก็แดกภาษีของประชาชนมากมายมหาศาลนะคะยุคของอีประยุทธ์จันทร์โอชานะคะทำให้ประเทศชาติชิบหาย หายนะ ทุกวันนี้คุณภาพชีวิตของคนไทยนะคะ เงินเดือนต่ำแต่ คุณภาพชีวิตสูงมาก ค่าแรงต่ำแต่ของทุกอย่าง ที่ประเทศไทยของคนรวยของเจ้าสัวทุกอย่าง แพงพุ่งกระฉูดเหมือนจรวดนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยเกษตรกรนะคะ ชาวไทยนะคะ แม่ง ราคาสินค้าการเกษตรโคตรตกต่ำนี่คือผลงานของรัฐประหารของอีประยุทธ์จันทร์โอชานะคะอยากทราบว่าไอ้พวกที่มาเป่านกหวีดไม่ว่าจะเป็นพวกดาราหมอครูนะคะพยาบาล เยอะมากมีแต่พวกคนโด่งดังและมีแต่พวกคนมีหน้ามีตา มีแต่พวกคนเป็น ระดับใหญ่โตทั้งนั้นที่สนับสนุนการทำรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นพวกเจ้าสัวนะคะ พวกคุณลองออกมารับผิดชอบดูซิว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยมันชิบหายล้มละลาย แล้วฟื้นฟูไม่ได้อะ พวกคุณจะมาแก้ไขยังไงถามหน่อยไอ้พวกที่มาเป่านกหวีด ไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ไล่บีบคอคนที่จะไปเลือกตั้ง ออกมารับผิดชอบหน่อย ไหนออกลองออกมาแสดงตัวสิว่าเคยทำออกมารับผิดชอบสิ ดูตัวอย่างสินั่นน่ะ คนไฮโซน่ะลูกนัดน่ะ และหลายคนน่ะดาราอีกหลายคนเขาเคยเป่านกหวีดแต่เขา ออกมารับผิดชอบเขาออกมาขอโทษ นะเขามีความเป็นมนุษย์เป็นคนมากกว่าไอ้พวกที่ไม่เคยออกมาขอโทษและออกมา ขอโทษประชาชนอะไรเลยนะคะซึ่งพวกดาราพวกนี้นะ มันได้เงินดิบได้ดีได้เงินได้ทองมา มันได้มาจากประชาชนทั้งนั้นมันไม่ได้มาจากกษัตริย์ มันไม่ได้มาจากพวกทหาร นะ และสิ่งที่พี่รังเกียจมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกนักกีฬาของคนไทยนะ เวลา แข่งขันกีฬาโอลิมปิกหรือว่ากีฬาประเภทไหนก็แล้วแต่นะที่ออกไปแข่งขัน ระดับชาตินะคะระดับโลกนะคะ เนี่ยพี่เกลียดมากและขยะแขยงมากไอ้ระบบแบบนี้โอเคกษัตริย์สามารถมอบรางวัลให้ได้อันนี้ พี่ไม่ว่าอะไรนะคะแต่อวยยศ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเห็นไหมไอ้พวกไอ้บัวขาว และนักกีฬาหลายคนสมัยแต่ก่อนไม่ว่าจะยกน้ำหนักนะคะอวยยศเป็นพลนู้นพลนี้ ซึ่งเขาไม่ได้ เล่าเรียนเป็นทหารไม่ได้เล่าเรียนเป็นตำรวจแต่อวยยศให้ นะ ยกเลิกเถอะไอ้ประเภทอวยแบบนี้นะ แล้วก็อวยให้แล้วก็มาเรียกร้อง ระเลิศบุญคุณ และอยากฝากถึงไอ้วงคาราบาวไอ้วงนักร้องเพื่อชีวิตซึ่งเป็นวงที่โด่งดังมากคนไทยชื่นชมและชื่นชอบ มาก แต่ก่อนนะ ร้องเพลงเพื่อชีวิตเพื่อประชาธิปไตยนะตอนเนี้ย มึงหดหัวไปไหน ไปอยู่รูไหน อยู่รูพระดาใครฮะ แหมไอ้เฮียคาราบาวนะ กูขอด่าหน่อยเถอะวันนี้เพราะว่าแต่ก่อนนะกูนะชอบมากเลยเวลากูเสียใจเพราะว่ากูผิดหวังกูขอด่ามึงนะไอ้เฮียคาราบาวไอ้แอด นะ มึงลองออกมาสิออกมา พูดไล่อีประยุทธ์จันทร์โอชาสิออกมาช่วยปกป้องคนที่โดนกระทำม.112 สิ ออกมาด่าไอ้พวกคนที่มาตบ คนเห็นต่างสิ ออกมาด่าไอ้คนไอ้เคร้อยล้านและไอ้พวกที่จับฟ้องอะม.112มึงออกมาด่าให้หน่อยคาราบาว ฮะอยู่ที่ไหนแต่ก่อนเห่าหอนดีนัก ตอนนี้เงียบเลย หลายคนอ่ะประเทศไทยหลายคนอ่ะแต่หลายคนอ่ะต้องขอชื่นชมที่เขาอ่ะตื่นตัวและก็เบิกเนตรนะคะ และต้องขอชื่นชมน้องๆคนรุ่นใหม่ทุกคนเลยนะคะ น้องๆคนรุ่นใหม่นะคะเก่งมากเลยค่ะ ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ น้องๆออกมาต่อสู้และก็ออกมาเรียกร้องให้กับทุกคน ให้กับประเทศไทยจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งน้องๆ เอาตัวเองไปแลกกับคุก แลกกับ เสรีภาพนะคะ น้องๆน่ะทำได้ดีมากนะคะน้องๆคือคนเก่งนะคะชาวโลกในโลกเสรีภาพเขายกย่องและชื่นชมน้องๆมากค่ะ ฝากถึงน้องตะวันด้วยนะคะขอให้น้องๆน้องตะวันนะคะ พี่เนี่ยอยากให้น้องตะวันนะคะทานข้าวนะลูกไม่ต้องอดอาหารหรอกลูก เอาชีวิตไว้ก่อนนะลูกเพื่อจะได้เห็นไอ้พวกเผด็จการมันเข้าคุก ในอนาคตข้างหน้านะลูกนะ พี่ขอฝากให้น้องตะวันนะคะ อยู่ที่น้องอดอาหารมา20กว่าวันแล้วอยากให้น้องตะวันนะคะทานข้าวนะลูกนะ น้องจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะลูกนะ อย่าอดอาหารอีกเลยค่ะให้น้องทานข้าวเถอะค่ะจะได้มีแรงต่อสู้กับพวกเผด็จการต่อไปนะคะ เรายังไม่หมดหวังเราต้องช่วยกันทุกคนค่ะ วันนี้นะคะไม่อยากจะมาออกมาขอร้องวินวอนไอ้พวกเผด็จการอีกแล้วค่ะมันไม่มีประโยชน์และก็กับสถาบันพระมหากษัตริย์มันไม่มีประโยชน์อีกแล้วสถาบันเนี่ย เห็นแก่ตัวมากยุคนี้วชิราลงกรณ์ก็ไม่เคยออกมาพูดกับประชาชนเลยว่าให้ปรองดองให้สามัคคียกเลิกถึงม.112นะมันเดือดร้อนสถาบัน อย่างยุคที่แล้วกษัตริย์ องค์ที่แล้วรัชกาลที่9ยังท่านยังออกมาบอกเลยว่าอย่าเอาม.112มาใช้นะมันทำให้เดือดร้อนพระองค์ท่านมันทำให้กษัตริย์เดือดร้อนแต่ของวชิราลงกรณ์เงียบเลย แล้วก็ยุคนี้นะใช้ม.112จับทุกวันเลยแม้กระทั่งเด็ก6 ขวบ เด็ก6 ขวบยังไปตามแล้วก็ยังไปแบบจนเด็กร้องไห้น่ะคิดดูแล้วกัน มันน่าอับอายไหม ประเทศไทยตกต่ำมากเลยและไอ้ทหารน่ะที่ออกมาแบนแล้วก็ไอ้หน่วยตำรวจแล้วก็ไอ้กระทรวงดิจิทัลละ หลาย หลายสถาบันนะที่ออกมานะ ที่มาแบนนะLazada นะ แหมพวกคุณเนี่ย ไอ้ที่แบบว่าเรื่องที่จะต้องทำให้ประเทศชาติมันดูเจริญพัฒนารุ่งเรืองให้ทันชาวโลกพวกคุณไม่ยอมทำเลยแต่มาทำไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง พวกคุณเนี่ยแม่งมันโคตรกระจอกมันน่าอับอายมากเลยนะไอ้รัฐบาลอีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลที่เฮงซวยห่วยแตกที่สุดเท่าที่พี่เห็นมานะ รัฐบาลอีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลที่เปราะบางมาก นะแถมยังเอาคนนะมาอวย อุ้ยเกณฑ์คนมานะจ่ายคนละ500จ่ายคนละ1,000ใครจะไปรู้นะ เกณฑ์แล้วก็เอามา ทำเห็นไหมคลิปน่ะ รักเลืองเตอรักเลืองเตอรักเลืองตู่แม่งไอ้พวกป้าป้าไอ้พวกลุงลุงแก่หัวงอกจะตายเข้าโลงอยู่แล้วแม่งมารักลุงตู่ ลุงตู่ตัวเองก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้วนะ อะกับไอ้รัฐบาลส้นตีนนะไอ้คนเชียร์แม่งก็โคตรส้นตีนชิบหาย แม่งไม่ยอมเปิดหูเปิดตาดูรอบโลกว่าเขาไปถึงไหนแล้วการพัฒนา คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ แม่งอยู่แต่ ในกะลา ครอบอยู่ในแต่กะลาไม่ยอมออกจากกะลา นะฝากถึงด้วยให้ออกมาเรียกร้องเอาความเป็นอยู่ที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีสังคมที่ดี มีการศึกษาให้ลูกหลานของทุก คนน่ะมีความเท่าเทียมกันเรียนฟรีทุกคนค่ารักษาพยาบาลฟรีทุกคน อย่างเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติ ให้รัฐสวัสดิการกับคนพิการและคนที่มีสินโรมหลากหลายนะดูแล 24 ชั่วโมง มีคนมาดูแลมีหมอพยาบาลมาคอยดูแลและก็ มีกองทุนดีๆให้กับ สังคมคนไทยอย่างเท่าเทียมกัน ประเทศไทยทำได้แน่นอนถ้าคุณ ยกเลิกไอ้ระบอบปรสิต กดขี่ นะจับ คนเห็นต่างจับคนวิพากษ์วิจารณ์เข้าคุก มันไม่มีทางที่จะได้ประชาธิปไตย นะประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วต้องยกเลิกไปซะไอ้กฎหมาย ส้นตีนแบบนี้กฎหมายม.112 และก็ฝากถึงศาลด้วยนะ ศาลเฮียศาลระยำด่าแม่งนี่แหละ นะ ศาลที่ไม่ยุติธรรมเลยยุคนี้นะ คนที่ไม่ผิดอะไรเลยคนที่เขาออกมาแสดงแค่เขาออก มาแสดงออกวิพากษ์วิจารณ์ นะรัฐบาลและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ ให้รู้จักปรับปรุงแก้ไข แต่คุณเอาพวกเขาจับเข้าคุกทุกวันไม่ว่าจะเด็ก12ขวบ13ขวบคุณยังไปคุกคามเขาถึงบ้าน นะ และอยากฝากถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ทุกคนเลย คุณต้องออกมา ปรองดองคนไทย นะคะไม่ใช่อยู่เงียบเป็นอีแอบ เป็นคน ดำเนินการสั่ง นะคะแอบ อยู่ข้างหลังและก็สั่งคนนู้นคนนี้ให้ฟ้อง คนไทยด้วยกันนะคะ ถ้าคุณแน่จริงน่ะฝากถึงราชวงศ์ไทยด้วย ถ้าแน่จริงน่ะมาฟ้องคนต่างประเทศต่างชาติด้วยดูน่ะสื่อหลายสื่อเขาลงสถาบันพระมหากษัตริย์มีแต่ ลงแบบทางไม่ดี นะคะ อย่ามาฟ้องแต่คนไทยกันเองเลยคนไทยเขาจ่ายภาษีให้ราชวงศ์อ่ะ เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ราชวงศ์ไทยน่ะกษัตริย์ไทยมีทรัพย์สินเงินทองอ่ะ45 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ รวยกว่าควีนอลิซาเบธ80 เท่า แต่ความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของคนไทยตกต่ำเหลื่อมล้ำ ภาษีคนไทย ต้องเอามาให้กับราชวงศ์ และ พวกทหารที่เป็นเสือนอนกิน นั่งแดกนอนแดก นายพลล้นวัง นายพลกว่า 2,000 กว่าคน ซึ่งประเทศที่เจริญพัฒนาแล้วเขาไม่มีนายพลเยอะแยะมากมายขนาดนั้นหรอกค่ะ นี่คือความตกต่ำ และเป็นระบบที่ ขูดรีดกดขี่ข่มเหงคนในชาติด้วยกัน มันเป็นระบบที่น่ารังเกียจมากค่ะ ถามว่า ทำไมคนไทยถึงมีคุณภาพชีวิตที่แย่ และเหลื่อมล้ำก็เพราะว่า ภาษี คนไทยน่ะให้แต่ภาษี ให้กับราชวงศ์น่ะใช้จ่ายอย่างสรุ่ยสร่าย คุณมาดูที่คะประเทศทางยุโรป กษัตริย์ ของประเทศสวีเดนขับรถเองเติมน้ำมันเอง ไม่มีขบวนเสด็จ ท่านอยากจะทานอาหารไทยท่านก็ขับรถพาพระราชินีไปทานอาหารไทยและ พระองค์ท่านสองคนน่ะ ท่านยังต่อคิวเหมือนประชาชนธรรมดา เวลาพระองค์ท่านนะไปดูกีฬานะคะพระองค์ท่าน ก็ยืนอยู่ กับประชาชนยืนติดกันเลยนะคะไม่มีใครหมอบกราบค่ะ พระองค์ท่านทำตัวกันเองพระองค์ท่านใจกว้าง นี่คือกษัตริย์ที่ดี นี่คือราชวงศ์ที่ดี ภาษีก็นิดเดียวเอง300 ล้านบาท300 กว่าล้านบาท ถามว่าประเทศไทยเราให้ภาษีราชวงศ์ไทยเท่าไหร่ เราตรวจสอบไม่ได้ หรืออาจจะเป็นแสนแสนล้าน ใครจะไปรู้ เพราะตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมคะ มันเยอะมากมายมหาศาลเยอะกว่าใครในโลกนี้ และใช้จ่ายอย่างสรุ่ยสร่าย ทั้งๆที่คนไทยเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่แย่ เหลื่อมล้ำ คนไทยทุกข์ยาก ไม่มีจะแดก พี่ต้องออกมาพูดค่ะ เพราะว่าพี่เห็นความ อายุติธรรมที่ทำกับคนไทยด้วยกัน ทำกับคนในชาติด้วยกัน พี่ อดที่จะออกมาพูดไม่ได้ ถ้าพี่จะตาย พี่ออกมาพูดแบบนี้ พี่ตายนอนตาหลับค่ะ ดีกว่าอยู่เงียบๆไม่พูด ดีกว่า อยู่แบบ อยู่เป็น พี่อยู่ไม่เป็นค่ะ พี่เป็นคนอยู่ไม่เป็น และขอฝากถึงคนไทยในต่างประเทศด้วยค่ะ ให้ช่วยออกมาเรียกร้องให้กับคนไทยในชาติด้วยกันด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นแก่ตัว เพื่อจะได้ไปแดกทุเรียน หรือว่าจะไปทำเซลฟี่โชว์ทำบุญนู้นทำบุญนี้ ไม่ว่าจะทำบุญให้คนพิการ คุณทำแค่วันเดียว แต่ทำไมคุณไม่เรียกร้องเอาให้กับทุกคนคนไทย ให้กับชั่วชีวิตของเขา ไม่ใช่แค่ทำแค่วันเดียวมาเซลฟี่ ว่าโอ้วันนี้ฉันไปทำบุญ ให้กับคนพิการนะ คุณแค่ทำแค่วันเดียว ทำไมคุณไม่เอาเรียกร้องเอารัฐสวัสดิการให้กับคนไทยทุกคน ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับทุกคนตลอดชีวิต ให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบระบอบ ให้มีความเท่าเทียมกันทุกคน เหมือนทางประเทศที่พวกคุณอยู่ ที่ประเทศที่เจริญและพัฒนาแล้วทำไมพวกคุณไม่ลองออกมาพูด ให้กับสังคมไทยได้ เขารับรู้ ถึงประเทศที่พวกคุณอยู่ที่เจริญและพัฒนา นะคะ ฝากถึงคนไทยด้วยนะคะ อย่าเห็นแก่ตัว อย่านิ่งนอนใจนะคะ พวกคุณเป็น ถ้าพวกคุณทำอย่างนั้นแสดงว่าพวกคุณน่ะไม่ได้รักคนไทยไม่ได้รักชาติไทยหรอกค่ะ อย่างพี่นี่นะ พี่เห็นคนไทยลำบากไม่ได้ พี่ต้องออกมาเรียกร้องและก็ อยากจะให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีทุกคน อยากให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน อยากให้คนไทยทุกคนนะคะ ภาษีที่ ได้จ่ายนะคะ ให้ไป ดูแลคุณภาพชีวิตให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ นี่คือ สังคมที่ดีเราต้องออกมาเรียกร้องและก็ออกมาขับเคลื่อน ไล่รัฐบาลเผด็จการนะคะ ช่วยกันนะคะ ไล่รัฐบาลเผด็จการออกไปนะคะ อย่าให้มันต้องอยู่ในสังคมไทยอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะ อย่ากลัวความจริง ออกมาพูดออกมาเรียกร้อง เอาภาษีของเราคืนมา เอาคุณภาพชีวิตที่ดีของเราคืนมา เอา ทรัพยากรของประเทศชาติของเราคืนมาไม่ใช่ให้แต่กับคนใดคนหนึ่งนะคะเราต้องเอามาให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ขอกราบสวัสดีแค่นี้ค่ะ